การลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus สำหรับกลุ่มร้านค้าก่อนที่วันนี้เปิดให้ลงเป็นวันแรกนะครับ 15 ตุลาคม 68 ลากยาวไปเลยครับจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 68 ย้ำว่าท่านมีเวลา 2 เดือนครึ่งนะครับ 15 ตุลาจนถึง 19 ธันวาคมครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เพราะบางร้านค้าท่านต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่รัฐอยู่พอสมควรเนื่องจากอะไรครับผมขอแบ่งเป็นกลุ่มๆดังต่อไปนี้นะครับเพราะการลงทะเบียนอาจจะมีความแตกต่างกันในกลุ่มย่อยครับเริ่มต้นจากสินค้าที่คุณสามารถขายได้ก่อนแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้เอาละร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปเบ็ดเตล็ดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอันนี้เข้าได้อยู่แล้วครับหรือแม้กระทั่งการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับทำผมเล็บนวดสปาหรือแม้กระทั่งเรื่องของบริการรถสาธารณะที่คุณมีใบขับขี่สาธารณะพี่ๆแท็กซี่ก็ได้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้นะครับเข้าร่วมโครงการได้เหมือนกันส่วนการลงทะเบียนเนี่ยขอแยกเป็นส่วนๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากร้านค้าที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนนะครับถือว่าคุณจะต้องทำการลงทะเบียนใหม่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้สิ่งที่คุณต้องมีต้องดำเนินการเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกสุดอันนี้ผมแนะนำวิธีการที่คุณจะประหยัดเวลามากที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีครับเริ่มต้นจากคุณเข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่ง plus.com ก่อนแล้วในเว็บเนี่ยมันจะมีเอกสารสำหรับร้านค้าโดยเฉพาะให้คุณไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นเอกสารที่ว่านี้มาแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สันทัดที่บ้านไม่มีเครื่องปริ้นเนี่ยให้คุณไปขอเอกสารที่ว่านี้ได้กับทางด้านของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาก็ได้เหมือนกันครับแล้วเอกสารตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงคือมันเป็นเอกสารที่จะเป็นการยืนยันระบุร้านค้าของคุณและสิ่งที่คุณต้องแนบไปด้วยคือภาพถ่ายร้านค้าของคุณในขณะที่คุณกำลังขายของอยู่หน้าร้านคุณเป็นยังไงถ่ายกว้างๆมาก็ดีครับจะได้เห็นป้ายร้านชัดๆเห็นตัวคุณกำลังทำกับข้าวอยู่ชัดๆนะฮะแล้วเอกสารตัวนี้กับรูปถ่ายร้านของคุณที่มันชัดๆหลายๆใบหน่อยเนี่ยให้คุณทำการไปขอลายเซ็นครับกับเจ้าหน้าที่มหาดไทยถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครจุดที่คุณต้องไปก็คือสำนักงานเขตครับถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านให้เขาทำการลงลายมือชื่อเป็นการยืนยันซึ่งก่อนเขาจะลงลายมือชื่อเนี่ยเขาต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพอคุณมีเอกสารแล้วคุณมีหลักฐานภาพถ่ายปุ๊บแล้วมันจะจบเลยต้องเอาไอ้หลักฐานทั้งมวลเนี่ยให้เจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกให้เขาเห็นด้วยตาเนี่ยว่าคุณเนี่ยเปิดร้านอยู่จริงๆร้านนวดทำผมสปาทำเล็บขายอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่ ใดๆก็ตามแต่ครับเพราะฉะนั้นอาจใช้เวลาหลายวันหรือเป็นสัปดาห์ก็ได้ในการที่คุณจะไปตามหาลายเซ็นของเจ้าหน้าที่มหาดไทยที่ว่านี้กว่าจะได้ลายเซ็นมาเนี่ยเขาก็เลยให้เวลาในการลงทะเบียนกลุ่มร้านค้าแต่เนิ่นๆนานอยู่พอสมควร2เดือนครึ่งได้แล้วก็เริ่มวันนี้เลย15ตุลาคม68เอาล่ะพอร้านค้าได้ลายเซ็นจากเจ้าหน้าที่มหาดไทยยืนยันมาแล้วว่าคุณเป็นเจ้าของร้านตัวจริงเนี่ยจากนั้นคุณเอาเอกสารที่ว่านี้ไปติดต่อยังธนาคารกรุงไทยครับซึ่งระหว่างรอเนี่ยคุณสามารถเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยรอก็ได้คุณทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินมาติดตั้งรอเอาไว้ก็ได้แล้วก็มีอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่คุณจะต้องใช้งานด้วยก็คือถุงเงินกรุงไทยนะครับอันนี้สามารถดูรายละเอียดได้เพราะเวลาลูกค้าเขาจะไปหาร้านค้าคนละครึ่ง plus หรือแม้กระทั่งร้านค้าที่อยู่ในเครือข่ายของธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็สามารถดูผ่านเว็บนี้ได้เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ สำหรับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนขั้นตอนที่ยากสุดคือไปตามหาลายเซ็นขอให้เจ้าหน้าที่มหาดไทยทำการยืนยันร้านค้าของคุณว่ามีตัวตนอยู่จริงเนี่ยแหละครับ กลุ่มถัดมาครับคือกลุ่มของ ร้านนิติบุคคลซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่มีคนละครึ่งมาที่เปิดโอกาสให้กับร้านนิติบุคคลในระบบภาษีแต่เป็นไมโคร SME ที่มีรายได้ไม่เกิน 1,800,000 บาทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยกลุ่มนี้ก็จะง่ายกว่ากลุ่มแรกหน่อยนึงครับร้านนิติบุคคลขนาดเล็กเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเขามีข้อมูลอยู่แล้วจากทางกรมสรรพากรว่าคุณเนี่ยยื่นภาษีรายได้นิติบุคคลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการตรวจสอบมันไม่ยากไม่วุ่นวายเหมือนกับกรณีของ กลุ่มแรกที่เป็นร้านใหม่แล้วอยู่นอกระบบอันนั้นเนี่ยต้องมีการตรวจสอบโดยการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูด้วยแต่กลุ่มที่2ที่เป็นร้านค้านิติบุคคลรายได้ไม่เกิน 1,800,000 บาทต่อปีเนี่ยอันนี้ตรวจสอบง่ายแค่ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยก็จบเลยฮะ กลุ่มที่3ถัดมาครับก็คือร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนอันนี้คุณจะมีแอปถุงเงินอยู่แล้วแล้วตอนนี้มันจะมีแบนเนอร์กระเด้งขึ้นมาแล้วนะครับแบนเนอร์ก็จะเขียนอย่างชัดเจนคนละครึ่ง plus เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คุณก็ทำการกดเข้าไปเพื่อยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงของเขาแล้วก็เข้าร่วมโครงการก็จบสำหรับร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนแต่ ดันมีปัญหาอีกหลายล้านบ่นเป็นเสียงเดียวกันฉันเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาแล้วแอปถุงเงินฉันก็มีอยู่แต่ไอตัวแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสเนี่ยมันไม่กระเด้งเข้ามาในมือถือทำยังไงดีก็มีคำแนะนำตั้งแต่โหลดลบแอปโหลดแอปมาใหม่แต่เอาละใดๆปัญหาของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับแนะนำว่าสามารถติดต่อทางด้านของธนาคารกรุงไทยให้เขาช่วยเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดเพราะดีไม่ดีบางส่วนอาจต้องทำการสมัครใหม่นะครับสมัครใหม่ในที่นี้ก็คืออาจจะต้องขอลายเซ็นทางด้านของเจ้าหน้าที่มหาดไทยลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านอีกรอบหนึ่งไหมหรือยังไงแล้วจากนั้นค่อยกลับมาธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อหรือไม่เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เคยเข้าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนเนี่ยแล้วมีแอปถุงเงินอยู่แล้วแล้วปรากฏแบนเนอร์คนละครึ่ง plus มันไม่ขึ้นมาเนี่ยก็ลองติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยดูครับคือตอนนี้ถนนทุกสายจะไปมาลุมมาตุ้มกันอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่านอกจากวันนี้เนี่ยการลงทะเบียนของกลุ่มร้านค้าแล้วปรากฏมีประชาชนบางส่วนอาจจะงงๆสับสนเรื่องของวันอยู่นิดหน่อย ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณเริ่มต้นลงทะเบียนได้คือ 20 ตุลาคม 68 จนถึง 26 ตุลาคม 68 แล้วการลงทะเบียนของประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณลงได้เลยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าหลายท่านอาจจะไม่สันทัดเรื่องการใช้งานมือถือกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วบางคนยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังก็ไม่สำเร็จอีกเพราะแสงมันอาจจะไม่สว่างหน้าคุณอาจจะไม่ชัดหน้าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากบัตรประจำตัวประชาชนเพราะฉะนั้นบางส่วนก็เลยตัดสินใจงั้นเดินทางไปให้เจ้าหน้าที่กรุงไทยช่วยเหลือในการยืนยันตัวตนเพื่อจะเริ่มต้นใช้งานแอปเป๋าตังและเพื่อจะเริ่มต้นเปิดการใช้บริการ G Wallet ให้ได้ก็เลยทำให้ถนนทุกสายเลยครับจะเป็นร้านค้าที่เริ่มลงทะเบียนวันนี้จะเป็นประชาชนซึ่งความจริงยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนนะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังคือ 20 ตุลาคมแต่มีปัญหาเรื่องการยืนยันตัวตนใช้งานแอปเป๋าตัง G Wallet ในแอปเป๋าตังเนี่ยก็ไปธนาคารกรุงไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางหัวเมืองที่คนเยอะๆร้านแยะๆเนี่ยนะครับก็อาจจะไปต่อคิวรอนานสักหน่อยฮะเอาบอกเล่าความคิดความเห็นเข้ามาหน่อยโดยเฉพาะร้านค้าฝากร้านเข้ามาได้นะครับขายอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้ววันนี้บรรยากาศการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยดีไหมย้ำนะว่าการลงทะเบียนกลุ่มร้านค้าใหม่ต้องใช้เวลานะครับกว่าที่ทางเจ้าหน้าที่มหาดไทยเขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามภาพถ่ายที่คุณถ่ายมาจริงว่าคุณประกอบการจริงเนี่ยใช้เวลาหลายวันหรือบางทีอาจจะเป็นสัปดาห์ได้เพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการหน่อยเผื่อมีใคร เป็นเพื่อนๆกันตั้งแผงติดกันร้านอยู่ติดกันบนถนนเส้นเดียวกันเนี่ยก็บอกพวกเขารีบไปดำเนินการทำการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ในขาของร้านค้าเนี่ยไวแต่เนิ่นๆนะฮะจะได้ รีบดำเนินการให้ทันก่อนที่การใช้งานโครงการคนละครึ่งที่ประชาชนจะเริ่มใช้จ่ายกันได้เนี่ยคือ 29 ตุลาคม 68 จะได้ไม่พลาดตั้งแต่ช่วงวันแรกๆนะครับเพราะ อะไรฮะ ถ้าจำกันได้โครงการคนละครึ่ง 5 เฟสที่ผ่านมาเนี่ย มันมีตัวเลขบ่งบอกแล้วสะท้อนได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเม็ดเงินเนี่ยถูกดูดไปหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แล้วดูดไปจากไหนกำลังซื้อบางส่วนที่ควรจะไปซื้อซึ่งอยู่ร้านค้าในระบบภาษีหายไปนะครับมาหาร้านค้าที่อยู่นอกระบบภาษีแต่ว่าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งดังนั้นบอกได้เลยว่าใครก็ตามแต่โดยเฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus คุณจะได้แต้มต่อเลยครับในการจูงใจให้กับลูกค้าเนี่ยเข้าไปใช้บริการซื้อข้าวซื้อของของคุณฮะ